ฝันด้วย
เอาล่ะ
มีพี่เต๋าอะ มีพี่เต๋าในฝันนะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ฝันว่าเจอเหมือนมีใครไม่รู้อยู่ในบ้านนั้นอะไรเงี้ย แล้วแบบเขาเหมือนกับเดินไม่ได้ แล้วเขาแบบคลานคลานเร็วๆแล้วกลัวกลัวแล้วเขาแก่หน้าตาเขาแก่แล้ว แล้วก็กลัววิ่งมากำลังจะมาเกาะขาเจมเรียกพี่เต๋าเดินมาดิพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าเดินมากระทืบเลย กระทืบคนแก่ เต๋า
ไทยเปล่า
อืม เปล่า ไม่นะ เดี๋ยวเล่นนะ
เราเหยียบจะหักจ้ะ
สงสัยเต๋าจะเหยียบแรงไป ยุบหักเลย
เนี่ย
มาถึงก็เลยเหรอ
ก็เห็นว่าคานมาไงอะไรเงี้ย
โอ้ย
อ่ะ
น่ากลัว
อะไรวะ เริ่มขอนิดนึง
ปืน ก็หมดเลย
ทีนี้มันหล่นเลยเหรอ
หน้าสิวระเบิดเลย
อืม
อืม